มาจ้ามาจ้า มาพอแล้วจ้า ที่หนูทายให้เบิ่งเมื่อกี้จ้ามาเก็บ
โอ้ ย การคุณนั่นดิ
เอาเอาตัวนี้ก่อน เอานี่เด้อจ้ะคนมาคนมา
ซ้ำ
สวัสดีจ้า สวัสดีลุงปานาอาจ้า สวัสดีในวันที่สามมิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า มาพอกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้ พิกัดกับไม้เก้าไม้เดิมจ้า วัดภูพระลานสูงอำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลจ้า มื้อนี้หนุ่มอินดี้กะ ยังปวดหัวอยู่เด้อจ้า ยังยังอาการยังบ่ ยังทรงตัวอยู่ ต้องรอเบิ่งก่อนค่ะว่าเพิ่นสิเซายามใดมื้อนี้หนูก็ลุยเดียวคือเก่าจ้า ไปจ้ะไปลุ้นไปชมกันว่าจะหมานซ้ำใดจ้ะ คุณคมค้าไล่จ้ะ มันขายอย่างนี้
ทานเขาเป็นทำด้วยให้
ไปโหลด มาจ้ะ มาลุ้นกัน มาน้ำแม่คือเก่าจ้ะมื้อนี้ แม่เพิ่นว่าปกไข่ไว้ ปกไข่ช็อตเด็ดไว้จ้ะ หอมนี่ออกไร มาลุ้นกันว่าจะว่าจะ มีบ่หรือว่าเขา เก็บไปก่อน
พวกไหวก่อน นอนไง
พอเราไปหลวงนาแล้วจ้ะ
ยังบ่
ลุ้นไปพร้อมๆกันจ้ะ หนูก็ยังบ่ทันได้เห็นจ้ะ เพิ่นว่าหลายหลายหลาย
เดี๋ยวเอาสารด้วยบ้าน มูนี่จะให้ลูกเก็บจ้ะ มูนี่จะให้อันส่งนุ่มอินดีเก็บเด้อให้ไอ้นางเก็บนุ่มอินดีบ่ได้มาหรอกจ้ะ ใช่ไหม อืมก็แม่เห็นไหมว่ามันอยากให้ลูกเก็บจ้ะ
งามๆเลยจ้ะ
บอก
เดี๋ยวจะ
อืมบ่สิ
มาจ้ะมาจ้ะ มาพอแล้วจ้ะ ที่หนูทายให้เบิ่งเมื่อกี้จ้ะมาเก็บกันเลยจ้ะเฮ็ดละงู
โอ้ ย
ดอกงามจ้ะ อืมตัวนี้คักแฮะ
ตัวนี้ก็โมบักใหญ่เนาะ
แม่นจ้ะ
สองหมูแหลกให้แม่เก็บจ้ะ
โอ้ตัวนี้
หมูนี่ให้ไอ้นางเก็บ นุ่มอินดีก็บ่ได้มาอีกเด้อเพิ่นเขาอยู่บ้านเช่าอยู่ นางก็มากับแม่ ถือข้างบ่ กันทนัดอยู่บ่ทางนั้นวะ
อู้ หักซ้ำตัวนี้
เอาก็เอาเก็บเอา
ใครเห็นบ่ล่ะ
เห็นอยู่
เห็นดีบ่ล่ะ
เห็นอยู่
เห็นดีก็ได้ ถือตัว
เอาเอาตายับไปนำเด้อ บ่ต้องฟ้าวก็ได้ดอก เพราะว่า
มันสิเปล่าปานใด
เพราะว่าเฮาเก็บหมูใหญ่ๆมาละ เพราะว่ามีคนมาน่าจะพี่น้องก็ใหญ่กว่ากับฟ้าวคือกันว่าหั่น
ทุกคนสี่ดอก
เออ
แดงโงกแดง
ไปเถอะโอเค
เอาตาไปนำ เอาตาไปนำเด้อ
เห็นบ่แม่
เห็นอยู่ ไปต่อบัด
มาเอาทางขึ้นบ่ก่อนบ่แม่
ไปยังก่อน นี่ๆอันนี้ก่อน
มาจ้ะ อันนี้ก่อนจ้ะ สองดอกจ้ะนี่ ดอก งาม มาหอดก็ได้เก็บเห็ดเลยจ้ะ แม่ปลูกไว้นะ
แม่ปลูกไข่ไว้เมื่อวานจ้ะ สามหม่อง แต่ว่าก็หลายหม่องอยู่หม่องเล็กๆเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าหม่องสองสามหม่องนี้ที่มันคักเนี่ย
แม่นจ้ะ
นี่ดิมันบ่เห็น
เอาเห็น
นี่เนาะ
เห็นอยู่
ท่านเสียอยู่
นี่เห็นดอกนึงนั่นน่ะนะ อยู่ในของมือเจ้าจะปกไว้นะ
นี่
นี่อยู่หันเออแถวนั้นละนั่นนั่นระวังมันนี่อันนี้เด้อ
สี่ดอก
เอาเหมือนว่านมอินดีบ่ได้เศร้าอยู่จ้า
จะไข้ลดลงแล้วจ้ะแต่ว่ายังมึนหัวปวดหัวอยู่จ้ะ พี่แม่เอาตัวนี้ไป
นี่ก่อนมา มันหันใหญ่ก่อนเก็บไว้ <laughs> คนเนาะ
หลานรถ
ไปบ้านไปต่อ
นี่ต่อจ้ะ อู้บ่ได้นับเลยจ้ะว่าจักดอก
โอ้ยมันสาวเลย มันดีไข่มันมันพกไว้ได้นี่ ไข่อุ้ยไข่ใหญ่เลยตัวหลัง
บอก
มันเป็นท่วนหรอบ่นี่ฮะ
เออเอาเลยเอาบักใหญ่อะ
เอาเหรอ
มันเป็นเห็ดละโงกยักษ์ได้นี่นางวะ เนาะ
อืม
นี่ก็แม่นนี่มันแนมเห็นเลยว่าไข่
เอาไว้เอาไว้
บ่ไปจ้ะ
เอาไว้นี่ดีนะเออ มื้ออื่นเฮานี่มาเก็บอีกเอาไว้เอาดอกมันนะพี่น้อง มันจังสิจังชู้ชั่วแน่ ดอกมันขึ้นแนวนี่ เฮาก็บ่ย้านนะจ้ะ แต่ว่ายายกวนก็หูดอกไข่บ่ไข่แต่ว่าอันจะได้ดอกมันนะยังงาม ก็ไม่เครื่องกับตาบ่หมู่เดียว
เกือบเครื่องตาจ้ะตาใหญ่เด้อจ้ะ
เหยียบเรื่องนะข้างหลัง อือเหยียบเครื่องตา
ไข่นิดหน่อยก็มีตัวนี้
อืมอย่าส่วนมัน
เป็นทุเป็นถ่วนบ่ ได้ดอกงามสุดดอกเลยจ้ะมื้อนี้ บ่มีบานเห็นบานเลย
เอาไม่ใช่กระตา
เบิดแล้วบ่คือจังมีอีกอยู่
เบิ่ง เบิ่งแล้ว
บ่
คุณพี่น้องหมู่เดียวจ้ะ
งามๆเลยจ้ะ
หมู่เดียวเครื่องกระตาได้จ้า
มาจ้ะมาจ้ะ มาพอเฮ็ดละโงกสมจ้ะ
โอ้ย
อุ้ย หมู่บ้านก็มานี่บ่เห็น โอ้
งามแฮง
หาบ่เบิดเนาะ เฮ็ดมันมีหลาย
นี่สามพันต้น
ดอกงามเลยจ้ะ
โอ้ยดอกงาม
อู้ไข่หน่อยก็มีไข่น้อยๆใช่ล่ะอู้พี่ไม่ฟองอย่าฝ่าอย่าฝ่า
ได้ล่ะ ได้ล่ะ
นี่อยู่พี่พี่
ห่วย
ไข่มาเลย
โอ้หุ่นเอา
อืมเก็บไปเบิดเนี่ย
เอาตัวไหนก่อนเอาไข่พี่บ่
ใส่โอ้
นี่
นางบ่เห็นนี่นี่
นั่น
เอาอยู่บ่
เอาเลยไข่นั่น
บ่
เห็ดละโงกอันนี้ มัน
บานไหวบ่
ออกไป บานไว้ หุ่นสอง หุ่น
พี่พี่อุ้ย
เก็บภาพบ่
บ่เอาเลยเอาเลย
นี่นี่โอ้เดี๋ยวนะ
นางมีมีผาบอยู่
บ่เอา
ผาบเฮ็ด
โอ้ยงามงามงาม
เฮ็ดละโงกขาว
โอ้
ตัวนี้ที่มันงามแฮง
โอ้ยงามคัก
นี่แล้วซ้ำนี่เนาะมันบ่เห็น
ซ้ำนี่ละพอดีแกงแซ่บ พ่อว่านี่ซ้ำนี่ละ พอดีเว้ยใครนี่
เนาะ
เบิดเลย
หมดเลยหมดของแถม เฮ็ดน้านวลจ้ะดอกจุ่มๆ เอ๊ะละโงกสมจ้ะ สีสม
จะถ่ายอันดอกบานให้พี่น้องเบิ่งเด้อ แต่ว่าเฮาบ่เอาเด้อเอาไว้มันเสือเนาะ
เมื่อวานมองนี้
บ่ได้
แม่ก็บ่ได้มาเนาะ
บ่ได้มาเพราะว่ามันสวยแล้วก็เลยบ่ได้มาเฮาต้องความ อีกลูกหนึงเนาะ
แม่นจ้ะ ละโงกจิ๋ว
พอดีคำนั่นละ
อุ้ยพี่แม่
บ่
เก็บเก็บเก็บ
ให้น่ะให้น่ะ
เก็บแล้วบ่
เออ
มาแล้วจ้ะเก็บไปเก็บมากับพ่อโอ้ย
อู้
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย
เหี่ยวงามเลย
เฮ้ยเป็นเลย
อู้เฮาบ่ได้เคลียร์มันหกเนาะ เคลียร์บ่อีกเคลียร์บ่อีกนะ
โอ้ยใครกันอีกบ้าง
เออไข่ก็มีบ่มีไข่เอาไว้เอาโลดนั่น มันอันนี้แล้ว
อืมเก็บเลยเนาะ
อืมเก็บเก็บเนี่ย
เขี่ยไปเขี่ยมาก็มาพอจ้ะ
หลายดอกเติบเนาะ
นั่นจ้ะ
สีเหลืองๆสมๆ เคลียร์เบิ่งตัวเถิงดู
มีสองมีสอง มีสองหม่องจ้ะมันบานอยู่นี่ อีกดอกอีกตัวหนึ่งมันเป็นเห็ดละโงก สีหนักเนาะ
อืม
ตัวหนึ่งเป็นดอกหน่อย อืมสำนี่จี้มันงาม ไปหอนเหือนนี่ พอดี พอดีกินเสร็จ ไข่ ไม่ถ่วนเลยเนาะนี่
ทอนแล้วเห็นดอกเลยเอาโลด โอ้ย เกี่ยวมันอีกเบิ้ง พี่
เก็บไปเก็บมา
พี่ดอกมัน พี่
เฮ้
ดอกมันบานพี่น้องพี่บางทีเป็นสันอยู่เมื่อวานบ่ได้มายังวะ พี่ อุ้ยงามเฮียงนาง
บ่
อุ้ยเอาไปกู
แม่นี่ดอกจังสิแม่อุ้ย
เออเอาไว้เอาไว้
เห็ดลังเขียวจ้ะ
ยังแข็งบ่
ยังแข็งอยู่จ้ะ
บ้านบ่
บรรยากาศจ้ะ หาเห็ด พอพอแล้วไปหาเห็ดละโงก แล้วว่าบานถิ่มแซวจ้ะ บ่ได้มาอู้เห็ดละงากกะหลายจ้ะ หนู สิไปเบิ่ง เห็ดองค์นกองค์ฟานจ้ะ บรรยากาศ บนเขา มีเสียงนกเสียงกาจ้ะ เห็ดละโงกจ้ะมันหวาน ว่าเห็ดละโงก มันเป็นละงากจ้ะ โอ้ละโงกอีหลีจ้ะ ละโงกบานดอกหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวหนูหาหมูกันจ้ะค่ะมีหมู แม่มันบานอยู่นี่ดอกหนึ่งแม่ แม่ได้เก็บบ่ บ่มาหาได้เด้อ อ่าเฮ็ดองนกองฟ้านจ้ะ ที่ปกไว้มือนั่นละจ้ะ บ่ได้มาก็สองมื้อแล้ว คิดว่ามันจะน่าจะใหญ่แล้วจ้ะ เดี๋ยวนี้ก็น่าจะแปดถึง เก้าโมงจ้ะ พอได้กินข้าวอยู่ เห็ดองนก นี่จ้ะ ก็ยังมีคือเก่าจ้ะ โอ้ ดอกมันใหญ่เต็มที่จ้ะแบบงามไม่รู้จะเปิดให้เบิ่ง อืม นี่ ขาใหญ่ๆงามๆเลยจ้ะ พี่จ้ะโอ้ย โอ้ย อืม เป็นเงาเป็นกอ โอ้ยแบบงามแบบงาม มาเก็บเลยจ้ะคิดว่า เห็ดองนกหมูนี่เต็มตาจ้ะหมูเดียวเต็มตาเนาะ มามาจ้ะ
จะดอกงาม
มีแต่ดอกงามๆจ้ะ
พอดีแกงเสียบจะได้พี่น้องนี่ ซ้ำเห็ดกรอบเด้อเอาทั้งเทิงก่อนก็ได้
โอ้ ค่อยๆเด้อจ้ะ อือตัวนี้ เห็นมันบานนี่ก็ยังแข็งอยู่จ้ะ
เอาเลย แกงเสียบคือเก่าเต็มกระตาแถละ
อืมดิดอกดอกมัน เอาก่อน วันนี้ได้แต่เห็ดงามๆเด้อจ้ะ
โอ้ย สุดยอดเลย ยอด ขา พี่น่า ตัวนี้แห้งงามแห้ง
อืมตัวนี้ดอกพอดีกินพอดีแกง
ไปเอาทั้งเชิงไปเอาไปเอาผลก้อนก็ได้ เอาผีก้อนจังไปเอามันจังมาผีมัน
เอาจ้ะ
พี่บ่อืม โอ้ยงามแห้ง
อือบ่ได้ตัดขาเลย
เอากระตามผมที่หลัง นี่เอาดอกนี้ไป สุดยอดเลย
มาชมเขามาชมเห็ดงามๆน้ำกันจ้ะ
ช่องหนุ่มอินดี้เด้อพี่น้อง
มันอินดีเด้อจ้ะ
กดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า ที่มาพี่ก่อนฮะ
นี่เด้แม่โอ้บ่เห็นก็มีจ้ะ
ไอ้ อุ้ย
นี่ ดอกซ้ำนี่
บ่เห็นเฮาก็ได้เก็บอีกอยู่มื้ออื่น
<laughs> ซ้ำนี่ดอกบานนี่มื้ออื่นนี่
นี่ดิแถวนี้เบิ่งเบิ่งนี่
ตัวนี้จ้ะ อู้ตัวนี้ คักคักคักจ้ะ
สามดอกกัน งามเฮียงอู้ยายก่อนมากมักพี่น้อง มักเฮ็ดองค์พระนี่องค์นกนี่
นั่นเลย
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ เอาใช่ไหมแม่นี่แม่แม่มีตัวผีอยู่
เออ เออเอามา
เอาเอาไปเลยเด้อ
เออ
ตัวนี้ดอกหนึงจ้ะ
มาเบิ่ง โอ้งามแฮง เก็บเอาเต็มตาแท้มันเอาไปสิบาน
เอาดอกหนึ่ง
เอาตรงนั้นละ
นี่บ่
เออ
มาจ้ะ
อันนี้ทั้งแต่กระตาก็มีด้วยน่ะ
เอามีบ่
นี่นี่นี่คนกระตาคุณนั่นดิ
เอาเอาตัวนี้ก่อน ขา
ขาต่ำ
เหียดงามเลย
ๆเอาไป
นี่บ่
นี่เด้บ่ อ่ะ
เอานี่ด้วยจ้ะคนมาคนมา
คุณเอา มาแน่หรอบ่
โอ้ยหาเฮ็ดไปผู้เฒ่าแกง
ว่า
ผู้เฒ่ามาเฮ็ดมันออกให้
โอ้เก็บเอาไป ฝากเก็บ ฝากไปด้วย จะได้มาเพิ่นมาล้วนเฮาเนาะ
เอ้า
คนละคัน
ก็ละคันบ่
อืมนี่มาสิ ฟังอยู่ปะ
บ่แม่นบ่แม่นที่เพิ่นจอดไว้
บ่ บ่แน่คือกัน
แม่นล่ะ
เต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวเนาะ
ไปอีกจ้ะ หมู่เดียวเต็มตาจ้ะ เฮ็ดออกนก
เก็บจนเมื่อย
เอาตัวนี้ก่อน
เอาเลยเออ เลี้ยงมือเนี่ยเอาไป
ฮะ
เลี้ยงมือแหน่จังหน่อย เดี๋ยวจะไปทันคน
อ่ะเก็บไปก่อนก็ได้ เป็นมื้อนี้เด้อค่ะเก็บเก็บแล้วเนี่ย ที่แรกย่านเฮ็ดมันนั่นบ่สวยก็เลย เก็บช้าๆแน่จ้ะ นี่เห็นบ่ ข้างบนเลย
เพิ่นเห็นหมองได้น่ะมาที่พาไปออก เพิ่นเห็นหมองไว้เพิ่นเห็นเคยออกได้น่ะ
นี่จ้ะ มาสู่ลูก
เบิ่ง ใช้ต้น
เอ๋ บ่มี
โอ้ยเต็มกระตา
หมู่เดียวเต็มตาจ้ะ
โอ้ยมันมันมัน
โอ้มันหยุดตัวหนึ่งสอง มาจ้ะมาผู้เดียว แม่อยู่ข้างบนจ้ะมาขอเฮ็ดละโงก สี่หาดอกจะอยู่นี่ ตัวนี้บ่เอาบ่ สองดอกจ้ะ มาจ้ะ หอยแล้วจ้ะ หมูแดงสองดอก ดอกงามจ้ะ อีกดอกหนึงจ้ะ เห็ดละโงกแดงจ้ะ ออกในใจใจด้วยจ้ะ ต่างไทยเอาเอง พ่อกับแม่ ยังพันมาหอดจ้ะทายเฮ็ดองค์นก พออีกสามดอกจ้ะ โอ้ เก็บหยากนี่ได้จ้ะ ออกในใจ มันก็ต่างไทยผู้เดียว สองดอกจ้ะ หมูนี่ เป็นหมูแดงดอกเดียวจ้ะ อู้ดอกงามเลย เก็บเห็ดผงแดงได้จ้ะบัดนี้ หนูจะเก็บไปก่อนค่อยไปตัดขาได้จ้ะ เพราะว่า มันตั้งไทยว่าไรจ้ะ มันดูใจแฮะ ดอกงาม พี่ มาจ้ะ อยู่ในใจผู้จ้ะ ตัดขาเห็ดก่อน แม่กับบ้านมาจ้ะ ดอกงาม วางไว้ก่อนจ้ะ เมื่อยแห้งจ้ะ โอ้ย ย่างต่อลุยต่อก่อนจ้ะ ฝ่าฝ่าเนี่ยจ้ะเดี๋ยวเขาสิมาก่อนไปไปจ้ะ มาพอ มาพอผู้เดียวอีกแล้วจ้ะ นี่ ไข่ละโงกจ้ะ ไข่ละโงกหนึ่งไข่จ้ะ พี่จ้ะพี่จ้ะดอกมันอยู่พี่ มาจ้ะมาเก็บกัน โอ้ไข่แบบใหญ่เลยจ้ะตัวนี้ มาจ้ะ ดอกงะหนูบ่เอาได้จ้ะเธอจะไปหอนเหือน มันบานเอาไปให้มันเป็นเสือจ้ะค่ะ คนมาที่รุ่นให้เขาให้เขาเก็บเอาจ้ะ มาจ้า มาสรุปยอดได้ยอดหมานจ้ะ หนูกับห้องหนูเต็มกระตาแล้วจ้ะหมานเฮ็ดองค์นกเฮ็ด เหลืองงู งูขาวงูแดงจ้ะผึ่งแดงก็พอได้อยู่จ้ะโอ้โอ้ หมดกระตา มาที่ใส่น้องหมด หมดกระตาจ้ะหมดแดงเดี๋ยวเก็บ วันนี้ก็ติ จบซ้ำนี่แล้วจ้ะ มื้ออื่นรอหลุดรอชมได้จ้ะว่าสิมานบ่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน จากช่องหนุ่มอินดี้เด้อจ้ะ มื้ออื่นพอกันไหมจ้า ขอบคุณจ้า